ปั๊บ
วับใจปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันอยู่ในไซต์
อยู่ไหนอะ
มันไม่นะอันนี้มันตามไปถึง C มัน4สล็อตที่ข่าวนะที่ดูมานะ
ตันเอ
อันนี้มีเอมี
ย่อก่อนเลยนะไม่ต้องรอ
เขาสมอง
บิมอยู่แตง
เมื่อกี้มีคนสแปมจากเมนตัวนึงเขาใช้สโมกไป2ลูกแล้วพี่ ถ้าเข้าตรงนู้นน่าจะ
มีโอกาสกลับ
ฝืนอย่างเดียว
Gun here.
สเปรย์ใครจะไปวิ่งปะ มาแล้วพี่มาแล้วเต็มเลย3ตัว
3ตัวพี่เข้าแล้ว
อิงไม่กดสเปรย์
ไปอีกตัว
ที่วาง
One enemy remaining.
โอ้เมื่อกี้สตันโดน2ตัวเลยนะว่ะ
เสียงเอมี
ตันเอเมนใช่ มีตันเอเมนมีเลน่าเอเมน
โยกนะ
ยังพี่
วิ่งกลับไป
ยังไม่เสร็จเลย
ยังอยู่หน้าเอเมน2ตัวเฮ้ยเสียงวิ่งกลับไปว่ะ
เสียงมันวิ่งวนๆ
อะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ มันเดินเล่นอยู่แถวเนี้ย มาชมมกชมไม้อยู่ มีงูบ้างงูบ้างงูเช็คหน่อย งูเช็คหน่อยงูเช็คหน่อยจะได้โยก
มันแค่โยน
เฮ้ยขอบคุณน้องคิม XB นะครับสำหรับ subscribe นะ
พี่ผม
มันกลับพี่กลับ
ผมขาตายตรงนี้นะ ผมสโมกให้ไม่ได้นะ
น้องคิมแล้วขอบคุณครับ
เอเมนยังไม่มี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอวิ่งเต็มเลยครับ
เข้ามาแล้ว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 ซ้าย
เอ้าเข้าแล้ว ในหน้ารถแตก
Spike down A. 30 seconds left. One enemy remaining.
เจ็ตไม่เจอ
โดดเท่เกิน
สไลด์ไม่ติดเฉยเมื่อกี้งงเลย ก็เพิ่มมาแล้วก็ work อยู่
ดีพึบ มองไม่ถึง
ไม่ถึงอยู่แล้ว
เม็ดเดียว สองสามสามตัวขั้นต่ำ
เข้าแล้ว
สองตัวในซ้าย แล้วก็ B main ครบละ B main สองตัวในซ้าย
ซ้ายซ้ายสองตัว
ซ้ายสามแล้ว
Last player standing. Spike planted.
รอให้
โอ้ร้อย เสียงเอ
ถึงไม่งานตีแล้ว
เอ
จัดกันตัวหนึ่ง
ระวัง drop
เข้าแซนตัวนึง
ออกแซมไม่หรอ
ยังไม่ออก มันโดนจับน่าจะ
โอ้แรงตีหมดไง
ซ้ายมือซ้ายมือ
จัด
ไม่หมด
โอ้เลน่าฮิวไอ้เลน่าไม่ฮิวไม่ฮิวเลน่าเหลือ40
โดนตันพี่โดนตัน
ผมไม่ได้ดูดอก ดอกตัวหนึ่ง
ดรอปตัวนึง
ได้
Spike down A.
ตอบปะ
One enemy remaining.
ฆ่าเขตเนี่ย
สโมกนี่พี่สโมกนี่
บอมดรอปนี่
Spike down. Attacker spawn.
ไอ้ทาวเวอร์มานะ
ต้องแข็งแตกยังเนี่ย
มันเข้าไม่ได้นี่
เข้าไม่ได้เลย
เข้าได้พี่เข้าได้มันยิงอันซ้าย
โอ้โห พี่เอ๋ยได้
พอเลยวะเนี่ย
โอ้ย
มี
มันได้ออฟจากเมนได้ออฟจากเมน ลองออฟเมน เก็บมาหน่อยพี่
เชอริฟ
สอบถามนะครับตารางคืนเอ้ยมาแล้วตารางคืนมาแล้วไปจับจ่ายแค่สอยได้เลย
Microphone activated.
ตันเอ
สวยพี่
อ้าว
ดรอปตัวหนึ่งเอเมนตัวหนึ่งพี่
แฮมเบอร์ ได้มึงรอ timing ครับมาสบิจะทำแล้วบอกนะจะกด ulti ว่า
เฮ้ยยิงทะลุโดนบีบมั้ง
อ๋อเดินไปแล้ว
ไม่ผมขอขึ้น
ประตูยังไม่ออกพี่ โอ้ยังไม่ออก
เดินหน้าใกล้
โยกปะเนี่ย
เป็นไปได้
เข้าได้อยู่
เฮ้ยเหมือนโยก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 
ผมมีสมองแล้วเนาะ
เมนมา
สมองแล้วพี่ อาเขตไม่เห็นพี่ลง
มีโอกาสครับ cover อยู่
ตรงไหนสตาร์ทเมื่อกี้
พี่
เข้า A แล้ว
30 seconds left.
วาง A วางลึกฮะวาง A main
Spike planted.
เจ็ด top site
โอ้เจ็ดคมจัด
อยู่ drop เจ็ด
โอเค
ไม่ตันเอ แมวมาหน่อยแมวมาหน่อยแมวมา
ใกล้
ปิดมุมอะไรเหี้ยอะไรวะ
สวยพี่
ผมตอบพี่
Spike down A.
เจ็บมาก
You want to play? Let's play.
ด้านนี้มี ตรงนี้บิมบีท
Chamber A main มี ulti พี่
เหมือนกลับนะ
น้ำแข็ง
พอตาเช็ค A main นะ
ต้องเช็คแล้ว น้ำแข็งแตก
A main ยังอยู่
B main ตัวนึงครับ ตะไนด้วย
Chamber
A main
โยกไปเฮ้ยวิ่งกลับเหรอ
กี่ตัว
ใช่เสียงมันวิ่งกลับอ่ะ
ผมตัวอะไรตายพี่ไอ้ หน้าอีกตัวนึง
30 seconds left. One enemy remaining.
ตัวท้ายถือเอา
Spike down B.
แต่ไปอยู่นี่ ระวังข้างล่าง
ล็อกข้างล่าง มาซ้ายมาซ้าย
เจ็บเจ็บเหลือสี่ เอาตัวได้ไหม
ถ้าออกจะได้
อะไรได้อะมันบีบตันนะ
ถ้าตันยกเลิกนะ เพราะว่า
ต่ออะไรพี่ ปั๊บ
วับใจปะ
หมดแล้ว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 เข้าหน่อย
One enemy remaining.
เหี้ย
Made me care. Big mistake.
เฉียดฉา
ไม่ไปตัดส่งตอนไหนวับกลับตอนไหนวับกลับเดิม
ตามแมว
มองล้มหน่อย
ระวังอยู่ซ้าย
ใต้ใจอะใต้ใจใต้ใจฝั่งที่เขา
แดงออกได้
เฮ้ยเขาฟอสเหรอเลน่ามีสเปกอะ
ผมไปไม่ได้ผมติดขัด
เฮ้ยเมนเคลียร์ปะ
มันฟันแข็งอยู่นะเฮ้ยเราไม่ยึดเมนแล้ว
แข็งน้ำแข็งลูกซองพี่
ผมไปยึดเมนผมมีอีกตัวหนึ่งซีทีแซนตัว
แต่ระวัง
Smart move. Here.
ล็อกซีทีอยู่
แซนตัวซีทีตัว
Go, go, go! Where are you?
ตายบอ
One enemy remaining. Healing. Reloading. Here we go!
เจ็ดอยู่นี่
เอาเอ็น
เรามีแบบฟาเดนตัดกลางใช่ปะ
เขาตันยังอ่ะ
แล้วก็สไลด์ลง
รอเพื่อนไล่เมนพี่
กิงเอาเหมือนเดิมใช่ไหมพี่สโมก
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องไม่จำเป็นไม่ต้องควันดอกเลยพี่รอก่อนนะ
สโมกพี่มันผมติดสโมก
ยิงให้หน่อยนะโอเคปะ
ได้เดี๋ยวผมยิงให้ข้างหน้าถ้ายืนให้มันพร้อมเข้าด้วยกันหน่อยดิคือถ้าเพื่อนบีเข้าไม่มีใครตามทันเลยนั่นมายืนจอยใกล้หน่อยดิ
เอานะ
ปืนเลยควัน
เอาพี่
ประกันเขากลับ
วาง
ผมติดควันอยู่
ไปยึดเมนไว้
ไม่ต้องพยายามวางนะพยายามสู้เอาเมนเอาอะไรแล้ว
ผมเล่นอันติ
เอาหลังมาได้แป๊บนึงไปเคลียร์หลังคาก่อน
Play, let's play.
เล่นอยู่ไหนบนหัวผมเหรอ
เออ เป็นมุมแบบ
ตายพี่
วิ่งมาตัวนึง
One enemy remaining.
ครับ
วิบจัด บีเมนไม่วัด
โยก
เข้าไหนพี่
เอาบีเขาที่หน่อย
แล้ว
บ้านมันตัวนึง
ไม่ใครจะทำ
power ให้ดูอีกที
power เจ็ด
Enemy remaining.
เจ็ด
เพื่อพี่
ทีสุดท้าย
โอ้โหเจน
3 วิมีตาม
ผมไม่แอบนะผมไม่แอบนะ
ยังอยู่
4 ทุ่มครับผมวันนี้ไม่มี
โดนยิง
ไปเล่นเมนละ
โอ้โห timing
ไอ้แปะพา
คือ กำลังจะ peek วางเป้าแบบพร้อม peek โดน peek เฉยเลย
ทำไมไม่ตันอ่ะ
มันอยู่ใน site อะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไหวเอ้ย ลูกซองอีกแล้วระเบิด ปืนมีตั้งเยอะตั้งแยะซื้อลูกซองหาย แม่
หายละ
ออกไปเลยออก แผ่น
โดนนันตี
ดรอปตัวนึง
ดรอปสองเลย
สองเหรอ
สองเลย
แผ่นให้ลองพี่รอได้รอได้รอได้
เดี๋ยวว่าครับ
One enemy remaining.
หาย
Attackers win.
กูตันครับ